แต่ว่าประธานบริษัทเขามีลูกมีเมียแล้วไม่ใช่เหรอครับแล้วเขาจะมารักพี่สุดาได้ยังไง
ได้สิ คุณสุวิทย์บอกว่าจะไปเลิกกับคุณเตือนใจแล้วมาแต่งงานกับพี่
ผมว่าเขาจะมาหลอกพี่มากกว่านะ
อย่ามาว่าคุณสุวิทย์นภัสต่อไปอ่ะ เขาจะมาเป็นพี่เขยเธอแล้วนะ คุณสุวิทย์ทำให้สุดาท้อง และจะไม่รับผิดชอบเหรอคะ
สุดา ผมเห็นสุดาเป็นเหมือนน้องสาวของผม ผมไม่เคยคิดอะไรมากกว่านั้น และผมจะทำให้คุณท้องได้ไง
รูปถ่ายยืนยันว่าเรานอนด้วยกันในโรงแรมอ่ะแล้วคุณยังจะปฏิเสธอีกเหรอ
ผมไปนอนกับสุดาได้ยังไงผมยังไม่รู้ตัวเลย และยิ่งไปมีอะไรกับคุณยิ่งเป็นไปไม่ได้ เพราะผมไม่รู้สึกตัวอะไรทั้งนั้น
ไอ้เลว แกทำกับฉันแล้วจะไม่รับผิดชอบก็ได้ฉันจะไปเอาลูกในท้องออกให้แกได้รับบาปกรรมนี้ด้วย
สุดา สุดา
พี่สุดา พี่สุดา พี่สุดาพี่ ใครทำอะไรพี่แบบนี้เนี่ย พี่สุดา พี่สุดา ไม่เป็นไรนะพี่ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทำดีมาก คนของผมลากตัวไอ้ขี้ยาสามคนนั้นมาได้แล้วอยากจะจัดการเองไหม จะทำธุรกรรมอะไร ก็อย่าใช้ชื่อจริง หากมีอะไรผิดพลาด จะได้ไม่กระทบงานใหญ่
BUGABOOINTER